สวัสดีค่ะ วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาเปิดรับคำถาม Q&A ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมาเปิดคำถาม Q&A นะคะ เกี่ยวกับน้องแมวของเรานะคะ ทั้ง2ตัวค่ะ ก็จะมีฮีโร่นะคะ
ค่ะ
กับลาเต้ค่ะ
ค่ะนี่เลย
เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถถามมันมาได้เลยนะคะ เกี่ยวกับน้องแมว2ตัวนี้ของเราค่ะ
ค่ะ
และคลิปหน้านะคะฟิล์มกับฟิวก็จะมา answer นะคะ คือตอบค่ะ ตอบเกี่ยวกับคำถามของคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาเม้นคำถามนะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เน้นนะคะคำถามที่ถามต้องเกี่ยวกับน้องแมว2ตัวนี้นะคะฮีโร่แล้วก็ลาเต้
ลาเต้นี่ดื้อสุดๆค่ะ
ลาเต้ก็จะซนนิดนึงนะคะฮีโร่ก็จะแบบนิ่งมาก
ลาเต้นะคะเป็นสมาชิกใหม่นะคะ ของครอบครัว Happy Channel ค่ะ
ค่ะ
ลาเต้นี่ซนมากเลยค่ะซนที่สุดในบ้านเลย
ฮีโร่ก็จะไม่สนใจใครเลยนะคะนี่ก็ไม่ไหวแล้ว เจอลาเต้ทั้งวันแล้วไม่เอาแล้ว แต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถามกันมาเยอะๆเลยนะคะฟิวพร้อมตอบเสมอค่ะทุกคำถามนะคะ
ค่ะ พี่ของฟินนะคะ แล้วตอบคำถามอยู่นะ
ค่ะ ให้ถามเกี่ยวกับน้องแมวของเรานะคะ ทั้งลาเต้แล้วก็ฮีโร่เลยนะคะ
ค่ะ โอ้ย
ดูสิ เข้ากล้องหน่อยเร็ว
จ๊ะอี
นี่นะคะฮีโร่นี่เป็นแมวของฟิล์มนะ
ค่ะ
แล้วก็คลิปหน้านี่เหมือนจะมีแบบว่าเป็นคลิปที่เขาเล่นกันด้วยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เขาพอเล่นด้วยกันเนี่ยเขาก็จะแบบว่าตบป๊อปป๊อปป๊อปนี่คือหยอกเล่นกันนะ ในคลิปหน้านะคะ ก็จะมีคลิปที่ลาเต้กับฮีโร่นะคะ เล่นด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีแบบว่าเล่นหางกันด้วยนะคะ คือฮีโร่ไม่ได้เล่นหางตัวเองนะ แต่เป็นลาเต้เนี่ยเล่นหางฮีโร่ ฮีโร่หันมาป๊อป สำหรับคลิปนี้นะคะฟิวก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ถามกันมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็เมนูใต้คลิปนี้เลยค่ะ
ค่ะฟิลกับฟิลนะคะ แล้วตอบคำถามอยู่นะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย